อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอีสานการเกษตรครับผมอ่ะมีของดีมาแนะนำครับผมอ่ะ
สวัสดีค่ะ AC Tractor John Deere ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น 6125จ้ะ 6125M เป็นตู้แอร์ค่ะ
ตัวแอร์
ใช่ค่ะ
จะขอเบิ่งรถกันครับ
จ้า อันนี้จะเป็นตู้แอร์ค่ะ
เห็นไหมพี่น้องงามปะครับ ทั้งนี้
อันนี้จะเป็น 5040D ค่ะ เป็น 40 แรงนะคะ ตัวนี้เป็นระบบพานปิดค่ะ ทำสวนทำไร่ทำนาได้ลงน้ำได้จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทจ้ะ
อันนี้ราคาณเวลานี้นะครับเด้อ
ราคาณตอนนี้แถมฟรีใบมีดด้านหน้าแถมพานหลังให้น้ำค่ะ
ได้พี่น้องงาม
แล้วก็ลูกค้าที่มาจองในงานมื้อนี้จะได้เป็นของแถมเป็นชุดบำรุงรักษาค่ะ100 ชั่วโมง แล้วก็600 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ได้ชุดมันจะเป็นชุดแต่งขาค้ำกระจกค่ะพร้อมหลังคา
ครับ
อันนี้จะเป็น 36 แรงค่ะ 36 แรงม้าจ้ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 532,000 บาท ตัวนี้สำหรับทำนาค่ะ ตัวนี้จะเป็นจอห์นเดียร์ 5050E ค่ะ เป็นแทรกเตอร์รุ่นกลางสำหรับทำไร่จ้ะเอาไปติดที่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทางตรงค่ะ พร้อมบุกเบิกจ้ะโปรโมชั่นก็คือแถมใบมีดด้านหน้าแถมพานหลังให้คือกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 768,000 แถมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานหลังจ้ะ 55E ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 12 คูณ 12 ก็คือถ้าเป็นเปรียบเทียบกับรถยนต์จะเป็นพวกเกียร์ออโต้ค่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเวลาเปลี่ยนเกียร์บ่ต้อง เปลี่ยนค่ะบ่ต้องจอดเปลี่ยนได้เลย ราคาอยู่ที่ 128,000 บาท แต่อุปกรณ์หัวแถม2ชิ้นคือกันค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ